สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะฮะ ทิศทางราคาทองก็ยังมีการทำ new high ได้ต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันนะ สัปดาห์นี้เนี่ยก็ทำ new high ขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อวานนี้ในชั่วโมงการซื้อขายก็ค่อยๆขยับขึ้นมา แล้วก็ช่วงบ่ายๆก็ผ่านแนวต้านจิตวิทยาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงค่ำเนี่ย ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้า หนึ่งพันห้าร้อยหก เหรียญแล้วก็เริ่มเริ่มทรงตัวแล้วก็อ่อนตัวลงมานะครับ มาปิดตลาดเมื่อคืนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เหรียญก็เพิ่มขึ้นมาจากวันก่อนหน้าประมาณ ห้าถึงหก เหรียญ แล้วก็เช้าวันนี้เนี่ยราคาก็ดีดตัวกลับขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาเคลื่อนเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณจุดสูงสุดที่ทำไว้เมื่อวานก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้า และ หนึ่งพันห้าร้อยหก เหรียญ แล้วก็ดูมีแนวโน้มที่เช้าวันนี้เนี่ยน่าจะมีการทำจุดสูงสุดใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งอาจจะผ่านขึ้นไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า เหรียญบริเวณนั้นก็เป็นได้นะครับสำหรับในช่วงเช้าๆวันนี้ประเด็นบวกที่เข้ามากระทบราคาทองเนี่ยยังเรียนว่าเป็น ประเด็นเดิมนะเป็นเรื่องของค่าเงินดอลลาร์เป็นหลัก เพราะว่า <coughs> ถ้าตามกันมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยจะเห็นว่าหลังจาก เอส แอนด์ พี เขามีการปรับลดมุมมองที่มีต่อเศรษฐกิจสหรัฐลงจากระดับที่มีเสถียรภาพมาสู่เป็นมุมมองเชิงลบเนี่ยก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเริ่มอ่อนตัวลงมา แล้วก็ทำให้ราคาทองซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเยอะ แล้วก็ยังเป็นปัจจัยนี้แหละฮะที่ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าเมื่อวานเนี่ยในตอนบ่ายๆถ้าท่านที่ดูตัว Dollar Index เนี่ยจะเห็นเลยว่า Dollar Index เป็น ดัชนีซึ่งเอาค่าเงินดอลลาร์ไปเทียบกับเงินสกุลหลักต่างๆอีกสัก สี่ถึงห้า สกุลเนี่ยก็จะเห็นว่า Dollar Index เนี่ยอ่อนค่าลงมายวบเลยทีเดียว ตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองเมื่อวานในช่วงบ่ายเนี่ยทะลุผ่านแนวต้านจิตวิทยา หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญขึ้นมาได้ แล้วก็เช้าวันนี้ก็ยังทรงตัวในระดับสูงนะฮะซึ่งนอกจากตัวเรื่องของ เอส แอนด์ พี ที่เขามีการปรับลดเครดิตของ ปรับลดมุมมองของเศรษฐกิจสหรัฐลงแล้วเนี่ยเมื่อวาน เรื่องของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของในฝั่งยุโรปของเยอรมันแล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยยังออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียว ตรงนี้เนี่ยเลยทำให้ตลาดประเมินกันว่า ดอกเบี้ยของธนาคารกลางยุโรปเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อได้ ถ้าหากว่าดอกเบี้ยของธนาคารกลางยุโรปปรับขึ้นเมื่อไปเทียบกับตัวดอกเบี้ยของเฟดปรากฏว่าของเฟดเนี่ยยังอยู่ที่ระดับต่ำเตี้ยมากๆเลยใกล้ๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูจากแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐหลังจากถูก เอส แอนด์ พี ปรับลดมุมมองลงไปแล้วเนี่ยตลาดก็เลยประเมินกันว่าดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยยังน่าจะยืนอยู่ระดับต่ำต่อไปอีกนานพอสมควร ตอนนี้เนี่ยเขาประเมินกันว่าจากเดิมเนี่ยประเมินว่าครึ่งปีแรกเนี่ยน่าจะยังทรงตัวหลังจากครึ่งปีแรกไปแล้วเนี่ยดอกเบี้ยของเฟดน่าจะเริ่มปรับสูงขึ้นมา แต่ตอนนี้เนี่ยการประเมินของตลาดการประเมินของนักวิเคราะห์แล้วก็ตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่เป็นตัวสะท้อนดอกเบี้ยของดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยปรากฏว่ามองกันไปว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยดอกเบี้ยของเฟดคงจะยังไม่มีการปรับขึ้นนะฮะน่าจะมีการตรึงอยู่ที่ ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ต่อไปอีกเป็นอย่างน้อยคือจนถึงสิ้นปีนี้ ตรงนี้แหละฮะทำให้ ตลาดมองว่าดอกเบี้ยของสหรัฐยังต่ำแต่ว่าดอกเบี้ยของยุโรปซึ่งเทียบกันแล้วตอนนี้ดอกเบี้ยของยุโรปเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นไปอีกแม้ว่าเงินเฟ้อของยุโรปจะสูงขึ้นมาก็ตามตรงนี้พูดถึงตัวดอกเบี้ยเพียวๆนะไม่ได้พูดถึงดอกเบี้ยที่แท้จริงเนี่ยถ้าเราดูจากดอกเบี้ยที่เป็นตัวเงินดอกเบี้ยเพียวๆตรงนี้เนี่ยของยุโรปเนี่ยมีแนวโน้มปรับขึ้นของสหรัฐยังมีแนวโน้มที่จะคงที่อยู่ก็เลยยิ่งทำให้เงินไหลออกจากไหลออกมาจากการถือครองดอลลาร์แล้วก็ไปถือเงินสินทรัพย์สกุลยูโรแล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยมีการประมูลขายพันธบัตรของสเปนซึ่งสเปนเนี่ยเป็นประเทศเขตเศรษฐกิจใหญ่อันดับสี่ของยุโรปนะฮะเขาก็มองกันว่าแต่เดิมเนี่ยมีการมองว่าสเปนอาจจะขายพันธบัตรไม่ได้แล้วก็สเปนอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องกู้ยืมเงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ กู้กู้ยืมเงินจากธนาคารกลางยุโรปตามตามจากตามประเทศอย่างพวกโปรตุเกสไอร์แลนด์ตามมานะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อวานนี้ สเปนเขาก็สามารถขายพันธบัตรรัฐบาลได้การขายพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็คงเป็นการกู้ยืมเงินในตลาดเป็นการออกตราสารออกมานะก็เอาเงินจะไปใช้ในประเทศของเขาซึ่งการที่สเปนขายพันธบัตรได้เนี่ยก็ทำให้ตลาดมีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นว่าเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยน่าจะฟื้นตัวขึ้นไปได้ดีขึ้นนะฮะในช่วงนี้ก็เลยทำให้ค่าเงินยูโรเมื่อเทียบกับตัวดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าความต้องการสินทรัพย์เสี่ยงก็เลยมีมากขึ้นค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้นมาแต่ราคาทองเนี่ยก็กลับไม่ได้ปรับตัวลงไปแรงนะเมื่อวานนี้มีการปรับฐานลงไปบ้างในช่วงค่ำก็ไปอยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญแต่ก็ดีดตัวกลับขึ้นมาในส่วนนี้เองเนี่ยนอกจากเรื่องของสหรัฐนอกจากเรื่องของยุโรปแล้วเนี่ยปัญหาในตะวันออกกลางก็ยังไม่จบนะถ้าหากตามข่าวตอนนี้เองเนี่ยในลิเบียเนี่ยก็มีความวุ่นวายต่างๆเกิดขึ้นในเยเมน มีความพยายามที่จะ กลุ่ม ยู เอ็น เนี่ยฮะมีความพยายามที่จะส่งกองกำลังเข้าไปคลี่คลายปัญหาแต่ว่าในข้อตกลงของกลุ่ม ยู เอ็น เนี่ยเขามีการตกลงกันว่า จะมีคณะความมนคณะมนตรีความมั่นคงอยู่ สี่ถึงห้า ประเทศเนี่ยถ้าหากว่ามีประเทศใดประเทศหนึ่งไม่เห็นด้วยก็จะไม่สามารถดำเนินนโยบายไม่ไม่สามารถดำเนินการตามข้อเสนอได้ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีความพยายามที่จะส่งกองกำลังเข้าไปในเยเมนแต่ว่าก็มีหนึ่งในสมาชิกหลักห้าประเทศก็ เหมือนกับออกเสียงคัดค้านนะก็เลยไม่สามารถส่งกองกำลังเข้าไปในเยเมนเพราะงั้นปัญหาความรุนแรงในตะวันออกกลางก็ยังมีอยู่เพราะงั้นโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าหากว่าราคาทองปรับฐานลงไปความไม่สงบในตะวันออกกลางก็ยังมีอยู่ปัญหาเงินเฟ้อทั่วโลกก็ยังกดดันอยู่ก็เลยทำให้ราคาทองดีดตัวกลับลดช่วงการติดลบลงแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาทำนิวไฮขึ้นมาได้เรื่อยๆโดยภาพรวมแล้วเนี่ยจึงยังเรียนว่าราคาทองยังมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวต่อนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยท่านอาจจะ รอให้ราคาย่อตัวลงมาหน่อยแล้วค่อยเข้าไปเปิดสถานะซื้อสำหรับท่านที่เทรดตัวฟิวเจอร์แต่ถ้าหากว่าท่านที่ซื้อทองคำแท่งถือครองในระยะกลางในระยะยาวแล้วเนี่ยผมยังเรียนว่าราคาขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย ขายขายลดลดพอร์ตลงก่อนดีกว่าแล้วรอให้ราคาปรับฐานลงมาค่อยกลับเข้าไปซื้อใหม่นะฮะหรือไม่ถ้าหากว่าท่านที่ยังไม่มีทองคำเลยแล้วก็พอร์ตยังว่างอยู่ถามว่า ควรจะซื้อทองคำแท่งตอนนี้เลยไหม ผมเรียนอย่างนี้แล้วกันนะฮะว่าราคาทองเนี่ยขึ้นมาเยอะแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับฐานลงมา ถ้าหากว่าท่านที่ท่านที่ต้องการที่จะเข้าซื้อทองโดยที่พอร์ตยังว่างอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เรียนว่ามีความเสี่ยงพอสมควร ถ้าท่านอยากได้ทองจริงๆ ผมแนะนำว่าท่านลองมาศึกษาฟิวเจอร์ดูก่อนดีกว่า แล้วท่านอาจจะใช้เงินจำนวนสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนที่ท่านมี แล้วท่านก็มาเปิดสถานะซื้อในตัวสัญญาฟิวเจอร์ แต่ถ้าหากว่าราคาปรับตัวลงมาสวนทางกับที่ท่านคาดไว้เนี่ยโอเคละท่านขาดทุนจากฟิวเจอร์แต่เงินลงทุนของของท่านคือประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยถ้าเกิดขาดทุนจากตัวฟิวเจอร์แต่ราคาทองปรับฐานลงมาท่านก็ยังสามารถใช้เงินอีก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตที่เหลือเนี่ยในการทยอยซื้อราคาทองที่ปรับฐานกลับลงมาแต่ถ้าหากว่าราคาทองดีดตัวขึ้นไปฟิวเจอร์ของท่านก็จะมีกำไรท่านก็สามารถได้รับกำไรจากตัวฟิวเจอร์เหมือนกับเป็นการล็อกราคาราคานี้เอาไว้เท่านั้นเองเพียงแต่ว่า ท่านควรที่จะเลือกเปิดสถานะในสัญญาเดือนไกลไปหน่อยนะเพราะว่าสัญญาเดือนใกล้ที่สุดคือตัวเดือน J เนี่ยก็จะหมดอายุในเร็วๆวันนี้แล้วท่านอาจจะไปเลือกเปิดสถานะในเดือน M หรือเดือน Q ก็ได้อันนี้เนี่ยคือเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ตลาดหลักทรัพย์ตลาดอนุพันธ์เขาออกมานะครับท่านก็สามารถเลือกใช้ประโยชน์ได้ท่านอย่ากังวลว่าเอ๊ะมันเป็นฟิวเจอร์มีความเสี่ยงสูง ถ้าหากว่าท่านสามารถแบ่งเงินแล้วก็มีวินัยในการลงทุนเนี่ยผมเรียนว่าฟิวเจอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรแตกต่างไปกับการซื้อทองคำจริงมีความเสี่ยงเรื่องของอายุของสัญญาเท่านั้นนะฮะแต่ว่าอายุของสัญญาในตัวเดือนไกลเนี่ยก็อีกหลายเดือนทีเดียวท่านก็แบ่งเงินมาแล้วก็มาเลือกเปิดสถานะให้ถูกจังหวะตรงนี้ก็เป็นการล็อกราคานะฮะแต่สำหรับท่านที่เก็งกำไรในระยะสั้นก็มีเจ้าหน้าที่การตลาดดูแลอยู่แล้วนะฮะสำหรับท่านที่เทรดตัวฟิวเจอร์คำแนะนำก็ยังเป็นไปในลักษณะเดิมฮะคือถ้าขึ้นมาเนี่ยยังไม่แนะนำให้ไล่ตามนะเมื่อวานนี้ขึ้นมาแล้วใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญจริงๆผ่านขึ้นมาแล้วด้วยซ้ำไปท่านก็ปิดสถานะนะแล้วก็รอให้ราคาย่อตัวลงไปแล้วค่อยเปิดสถานะใหม่แต่ถ้าหากว่า ท่านคิดว่าท่านอยากเก็งกำไรจากการปรับฐานโอกาสที่จะย่อตัวลงไปมีอยู่ประกอบกับค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นเมื่อวานนี้กนง.คณะกรรมการนโยบายการเงินบ้านเราก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เลยทำให้เงินบาทแข็งค่า ตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ก็จะเห็นว่าฟื้นตัวขึ้นมาเยอะฝรั่งกลับมาซื้อสุทธิหุ้นไทยหนาแน่นทีเดียวก็เลยเป็นปัจจัยเร่งทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาแรงพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าราคาทองวันนี้ทองโลกนะขึ้นไปผ่าน หนึ่งพันห้าร้อยห้า เหรียญขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เหรียญแล้วก็ เริ่มมีแรงขายทำกำไรกลับออกมาแม้ว่าทองโลกจะลงไม่เยอะแต่ว่าทองไทยเนี่ยจะได้รับอานิสงส์จากการแข็งค่าของค่าเงินบาททำให้ทองไทยเนี่ยปรับฐานลงมาได้เยอะนี่พูดถึงตัวฟิวเจอร์นะฮะแต่สำหรับตัวทองคำแท่งเนี่ยวันนี้ราคาก็อาจจะปรับขึ้นแต่ว่าคงได้ไม่มากเพราะว่าค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาเยอะทีเดียวเมื่อวานตอนช่วงเช้าเนี่ยประมาณสักสามสิบบาทสิบสตางค์แล้วก็เช้าวันนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์ก็ลงมาเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองในประเทศถ้าเป็นส่วนของตัวตัวฟิวเจอร์เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับฐานลงมาได้กว้างขึ้นกว่าปกตินะฮะเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากว่าท่านที่เก็งกำไรระยะสั้นๆเนี่ยผมเรียนว่า รอซื้อในช่วงราคาปรับฐานแต่ถ้าหากว่าท่านต้องการเก็งกำไรเนี่ยขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เหรียญเนี่ยก็เปิดสถานะขายเก็งกำไรการปรับฐานลงมาดีกว่านะฮะสำหรับวันนี้คงมีเท่านี้แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ